สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DNM Denoise Music นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเล่น scale เบื้องต้นนะครับ scale ก็คือบันไดเสียง ที่มีโน้ตอยู่ 7 โน้ตนะครับ เราก็จะเอาไป ฝึกนะครับ เรามาว่ากันเลยแล้วกัน คีย์ C ประกอบไปด้วย 7 โน้ตคือโด เร มี ฟา ซอล ลา ที แล้วก็โด นี่คือเรียกว่า1 octave นะครับ นิ้วที่เราจะใช้ก็ 1 2 3 ไขว้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ไล่ลง 4 3 2 1 3 2 1วิธีการวางมือ ก็เหมือนว่ามีผลไม้อยู่ เรากำผลไม้อยู่ แล้วก็ไปวางบนเปียโน นี่คือการวางมือที่ถูกต้องนะครับ อย่าไปวางแบบแบนๆ อย่างนี้ มันดูไม่สวย ดูแล้วไม่โปร ดูแล้วคนที่เล่นเปียโนโปรไม่โปรนี่วางมือนี่รู้เลย นะครับ อันนี้มือขวา1 octave มือซ้ายก็จะเป็น 5 4 3 2 1 ไขว้นิ้ว 3 2 1 ไล่ลงไขว้นิ้วเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น2 octave ล่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกัน2มือนะครับ นี่คือ1 octave ถ้า2 octave ล่ะ เล่นยังไง ก็คือ 1 2 3 1 2 3 4 แล้วก็ไขว้ 1 2 3 ไขว้ 1 2 3 4 5 4 3 2 1 3 2 1 ไขว้ 4 3 2 1 3 2 1 แบบนี้ มือซ้าย 5 4 3 2 1 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 2 3 1 2 3 4 ไขว้ 1 2 3 1 2 3 4 5มาลองดู2 octave 2มือนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เราจะฝึกยังไง เราก็เปิดเมโทรนอมมา สัก 80 ก็ได้นะครับ 80 แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เมโทรนอม 80 นะครับ ให้มันดังติ๊กเดียว โดยที่ไม่ต้องให้มันเป็นติ๊ก 1 2 3 4 อันนี้ 1 2 3 1 2 3 4 1 ปกติแล้วผมจะซ้อมแบบนี้ ให้มันดังติ๊กเดียวเลย แล้วเราก็ อยากเริ่มหนึ่งตรงไหนก็ได้ ประมาณนี้นะครับ 80 เราเริ่มเป็นตัวดำก่อนนะครับ พร้อมกับ เมโทรนอม สองมือพร้อมกัน สอง octave ประมาณนี้ในคีย์ C พอคีย์ต่อไปคีย์ G แล้วก็ไปดู มันก็จะติด1 sharp นะครับก็ลองไปดู ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าคีย์ G มันติดอะไร1 sharp นะครับ ก็ลองไปซ้อมให้ครบ 12 คีย์ดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ